สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to The Sims 4 Castle Estate Kit นะคะ ก็เป็น kit เกี่ยวกับของใน Build Mode ที่แบบว่าออกแนวปราสาทยิ่งใหญ่ตระการตาและคลาสสิกในแบบสมัยก่อนนู้นเนาะ ซึ่งเราอ่ะก็ดูรีวิวมาแล้วก็แบบตัดสินใจซื้อมาเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน ก็เขาจะมีห้องมาให้ 3 ห้องนะคะ แบบนี้เลยนะทุกคน ก็นั่นแหละห้องแรกจะเป็นโทนสีแบบ ครีมครีมโทนหินแบบปลอดภัยนะคะ มีโทนสีดำนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็โทนแบบสีน้ำตาลเข้มนะคะ อันนี้เป็นห้องตัวอย่างนะคะ ราคาประมาณ 40,000 กว่าบาทนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราพาดูห้องตัวอย่างนะ นี่เขาแต่งมาได้แบบว่าสวยงามนะคะแล้วมันก็คือเข้ากันมากๆเลยทุกคน ใครที่แบบว่าไม่รู้จะแต่งแนวไหนก็เอาห้องแบบตัวอย่างเงี้ยเป็นแนวทางก็ได้เนาะ แล้วค่อยปรับแต่งเอา แล้วก็อันนี้นะคะก็ เป็นของที่ตกแต่งด้านในนะคะ อันนี้เป็นเหมือนแบบของตกแต่งนะคะ เป็นหัวลามะเหรอ ใช่ไหม เป็นมาแค่หัวนะคะ แล้วก็ข้างบนไม่แน่ใจว่าวางอะไรได้หรือเปล่านะ เป็นสีแบบโทนสี น้ำตาลครีม สีดำ มีแบบคราบเปื้อนนิดหน่อยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเหมือน รูปปั้นสถาปัตยกรรม ได้ปะวะ นั่นแหละ ก็จะมีหลายลายนะคะ เป็นลายหมวกลายสัญลักษณ์อะไรต่างๆแบบนี้เนาะ นั่นแหละ ทุกคนเนี่ย มันก็จะเป็นโทนสีเดียวกันหมดเลยนะคะ มีอันที่แบบเป็นคราบๆน่ากลัวน่ากลัวอยู่เหมือนกัน เนี่ย เห็นไหม เป็นคราบสีดำๆ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็น ของตกแต่งข้างนอกเหมือนกันนะคะ ก็ดูอะ สีเขาก็จะแบบ วิมีแบบเป็นสีเขียวๆด้วยนะเมื่อกี้ แล้วก็มี วิของจริงคือสวยมากทุกคน คือแบบดูรีวิวแล้วไม่เท่าตาเห็นของจริงนะดู ใครที่ยังไม่ซื้อนะคะ ก็ดูรีวิวจากหลายๆหลายๆคลิปนะคะ แล้วก็ตัดสินใจว่าจะซื้อดีไหมนะคะ อย่างเราก็ดูจากภาพรูปแล้วก็คลิปต่างๆนะคะ ก็ตัดสินใจเลยว่าโอเค เอาละกัน เพราะว่าอยากลองสร้างที่มันเป็นปราสาทอะไรดูบ้างนะคะ อันนี้ดูมีความแบบเป็นริ้วๆ อุ๊ย <laughs> สีเขียวเมื่อกี้น่ากลัวเกินไปไหม นี่สีดำทุกคน ปราสาทของแบบแดร็กคิวล่า โอ้โห สวยอะ อุ๊ย ตรงนี้สวยมาก ตรงหัวมุมอันนี้ เดี๋ยวลองใส่เสานะคะ นี่ ก็โทนสีมันเหมือนกันหมดนั่นแหละเนาะทุกคนในแต่ละคิดอะ ในแต่ละอันนะ นี่ อุ๊ย เข้ากันเวอร์ อันนี้เป็นรั้วนะคะ มีให้มา2อัน เป็นรั้วผอมบางกับรั้วแบบหนาเตอะนะคะ ก็โทนสีเดียวกันเลยนะคะ อุ๊ย สวย เนี่ย ชอบแบบว่าไม่มีคราบอะ แบบมีคราบมันน่ากลัวดูดิ เหมือนปราสาทร้างอะ เนี่ยใครชอบสร้างแนวปราสาท เจ้าหญิงหรือว่า ดาคิล่าก็จัดไปเลยนะคะ ควรซื้อนะคะ อุ้ยบันไดสวยมาก บันไดหินสวยมากทุกคน ต้องซื้อใครชอบบันได เนี่ย เดี๋ยวเอาให้ดูทุกสีเลย โอ้ยสีขาวก็สวย สีน้ำตาลก็สวยนะคะ สีดำก็สวย อันนี้เป็นแบบมีคราบนะคะ นี่ เป็นแบบมีคราบเขอะๆหน่อยนะคะ เป็นแบบครึ่งสีอย่างเงี้ย มีสีดำอยู่ข้างใต้ก็คือแสดงว่าเป็นมีคราบเนาะ นี่สวยมาก สวยจังเลย อันนี้เป็นราวบันไดนะคะ ก็ เป็นโทนสีเหมือนกันให้เข้ากับบันไดเลยเนาะ มันดูแบบว่า ถ้าทำบันไดแคบๆไม่น่าเหมาะเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นผนังนะคะ สีผนัง ก็สวยนะคะ เป็นโทนหินเนาะ นั่นแหละ ใคร อยากได้แบบนี้ก็มาจัดได้เลยนะคะ สวยอ่ะ เดี๋ยว ส่วนตัวคือถูกใจสีครีมแบบสะอาด แล้วก็สีน้ำตาล น่าจะเอาไปสร้างอะไรดูนะคะ แล้วก็พื้นนะคะ เป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะคะ แบบ เหมือนอยู่หน้าไพ่ <laughs> แล้วก็มีบางอันมีหญ้าแทรกมาด้วย แล้วก็มีคราบเขอะๆเหมือนไม่เคยแบบว่าถูพื้นอะไรแบบเนี้ย ปล่อยพื้นล้างไว้ แบบโดนฝน ฝนเทลงมาก็คือ ไม่ได้ขัดถูอะไรนะคะ นี่เป็นปราสาทร้างเนาะ อุ๊ย สีน้ำตาลอันเนี้ยตรงบันไดสวย สวยสวยสวยทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นหน้าต่างนะคะ อันนี้หน้าต่างเล็กจิ๋ว หน้าต่างแบบเหมือนปลายดินสอ แล้วก็จะมีแบบสีข้างในนะคะ แตกต่างกันเนาะ แล้วก็ มันจะเหมือนเป็นลึกบุ๋มเข้าไปอ่ะ เป็นกระจกข้างในนะคะ แล้วก็มีซี่โครงค่ะ ซี่กงเป็นลวดลายนะคะ สีดำ อันนี้ก็มีแบบเป็นลวดลายอื่นๆด้วย นี่เป็นมองทะลุได้แบบจางๆเนาะ แต่อันนั้นอันไส้ดินสอก็คือเป็นสีฟ้าตัดเลย อุ้ยอันนี้สวยนะ อุ้ยอันนี้ก็สวย เป็นแบบเหมือนดอกไอเนี่ย ใบโคเวอร์อะ สามแฉก ไม่ใช่สี่แฉกนะ อันนี้เป็นเหมือนปราสาทที่ว่ามีสัญลักษณ์ต่างๆใส่ให้ด้วยนะคะ นี่อันนี้เป็นเหมือนดอกไม้นะคะ ใบโคเวอร์สี่แฉก สวยทุกคนดูสิ ชอบอ่ะ อันนี้ต้องการผนังความสูงมากกว่านี้เนาะ ก็มีหลายขนาดนะคะ อันนี้เป็นประตู อุ้ย ประตูเหมือนประตูคุกเลยอ่ะ อุ้ยสวย อันนี้สวย ซุ้มโค้ง ประตูซุ้มโค้งสวยมาก ดูรอยสลักคือข้างๆขอบประตูอ่ะ ข้างบนอ่ะ คือสวยมากทุกคน อุ้ย อุ้ยสีนี้สวยเนาะ แล้วก็สีเขอะก็ทำไม่ได้น่ากลัวดีจริงๆเลยนะคะ นี่อันนี้สีขาว นี่สีดำ โอ้ย โอ้ยสีดำมันสวย สีครีมอันนี้ก็สวย เดี๋ยวเราอะทุกคน เราคุ้นๆมากเลย เดี๋ยวเราจะลองทำสร้างสิ่งสิ่งหนึ่งให้ดูนะคะ เดี๋ยวเลือกสีก่อน เอาเป็นโทนสีแบบเขอะๆนะคะ คือเราเห็นสีเนี้ยแล้วเราแบบคุ้นๆนะเหมือนเคยเห็นที่ไหนอ่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วทุกคนดูสิว่าจะนึกออกหรือเปล่าว่ามันคืออะไร <laughs> อันนี้แบบคือมันอาจจะไม่ได้เหมือนแบบ 100% นะทุกคน แต่ว่าเราก็คือเอาเท่าที่เราจำความได้ละกันว่ามันเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวใส่ของต่างๆที่ให้มาเนาะ เดี๋ยว มีนี่ข้างล่างนะคะ ก็เวลาดึงผนังให้สูงขึ้น มันก็จะใส่ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ก็สวยเหมือนกันโทนสีนี่ทุกคนคิดออกยัง คุ้นๆไหม มันเหมือนแถวแถวบ้านยังไงก็ไม่รู้อะ เดี๋ยวใส่หลังคา แต่ว่าหลังคาคือไม่มีสีให้อะดิ แต่ว่าเราก็จะพยายามหาสีจากที่เรามีนะคะ เดี๋ยวลองทำดูว่ามันจะได้ไหม แล้วถ้าเกิดว่า feel มันได้นะ แล้วก็เดี๋ยวไว้ทำ speed build แบบของแบบเขาเรียนแบบของจริงอะไรแบบนี้มาให้ดู คุ้นยังทุกคน ปราสาทอะไร ปราสาทเขาอะไร สักอย่างที่ขึ้นต้นด้วยพนมลงท้ายด้วยรุ้ง เหมือนมาก มันจะมีซุ้ม คือส่วนหนึ่งไม่แน่ใจว่าเมืองต่ำหรือพนมรุ้งนะ มันจะคล้ายๆ feel เนี้ย เป็นโทนสีหินแบบสีเนี้ย คือถ้าเราจำไม่ผิดนะ เคยไปเมื่อนานมาหลายปีแล้วอะนั่นแหละทุกคนมันเหมือนมากเลยอะ คือแบบ โอ้ my god เดี๋ยวไว้ลองสร้างดูนะคะ แต่ว่าน่าจะต้องไปหารูปกับแผนผังของเมืองมาก่อนเนาะ นั่นแหละทุกคน สีผนังอะไรก็คือดีนะคะ เหมือนเวอร์ เหมือนมาก เหมือนอะไรขนาดนั้นนะ ดูดิ อุ้ยนี่ใส่สีประตูให้เข้ากันเลยนี่ เลิศเดี๋ยวทาผนังข้างในด้วยนะคะ ก็ทาผนังข้างในแล้ว แล้วก็ทาพื้นข้างในแล้ว เดี๋ยวลองตกแต่งสักอย่างหนึ่งที่เขาเรียกว่าศิวลึงหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ก็จะเป็นแบบแท่นขึ้นมาแบบนี้ประมาณนี้นะคะ โอ้ my god โอ้ my god ทุกคน มันเวอร์ มันเวอร์ มันจริง มันจริง พนมรุ้ง สุดๆ ถ้าใครชอบนะคะ ก็ลองไปซื้อดูได้นะ เป็น kit ที่ราคาประมาณ100กว่าบาทนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย